โอ้ย กันเลยสิมาแล้ว
มึงเป็นยัง
เดี๋ยว
มึงเป็นยัง เอ้ย
มาลูกมาค้ำกันที่นี่กันเลยสิมาแล้วจะเทียดอกผมนั่น
งามตึงเนอเจ้าเอาไอ้ลีค่ะจะลองเซ็ตผมให้แบบสติ๊กนะคะ
อย่าเอาแบบซุปเปอร์ไซยาเด้อ
My God.
โอ้ my god อีหยัง มึงว่ากูเฮ็ดบ่เป็นติติ๊ก เป่าให้แห้งก่อนแม่นบ่
เอาให้แห้งค่ะ
เป่าให้แห้งก่อน
เอาให้แห้งแล้วกับคูค่ะ
เป่าให้แห้งก่อนนะคะ วันนี้นางบีอ่า
My God, Sophie not do like that.
มึง มึงเห็นบอว่ากูแค่กำลังทำให้มันจมแล้วว่ามันบอกว่าท็อฟฟี่ไม่ได้เห็นจังซี่ อันนี้บ่เป็นอีท็อฟฟี่ อันนี้อีบี
Toffee use the brush and leave it like that.
เอ อ
Oh my God.
อันนี้อีบีบ่เป็นอีท็อป มึงน่ะเข้าใจผิดอีหยังบ่นี่ วาย ท็อฟฟี่ไม่ได้เฮ็ดจังซี่ท็อฟฟี่เฮ็ดจังซี่ กูแม่น อีท็อปใจหึง
Let him dry. Let Sophie do.
ที่รักมาแล้วว่าสั่น
He already put the gel in there.
ที่รัก
What
ที่รักไผ
เอาท็อปเอากูเห็นบ่ถือใจมันดอก
It's like you want to dry it.
บักมา บัง
อย่าด่ากันอย่าเถียงกันวันดีจงหัวเต้เว่ากับพี่น้องเพิ่นว่ามือนี้วันดี
อืม กูสร้างเว้ย เฮ็ดดีๆนะมึงน่ะ กูบ่เฮ็ดใครให้มึงสิแตกบอกบักสติ๊ก เฮ็ดให้กูสั่ง จะไม่ทำไข่ให้มันสิแตกหรอกค่ะ มึงไม่ต้องกินไข่กู มึงไม่ต้องกินไข่กู อีหลีเครียดเป็นคือกันแน่ สติ๊กเถียง เถียงคำไม่ตกฟากค่ะ ไม่ว่าอะไรก็ตามแต่สติ๊กจะต้องเถียงค่ะ ไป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  ไปไปมึงคือลวกเราไม่แต่เศร้าแท้
หนูจะกิน
สิกิน
บำรุงหี
เยอะ กินหน่อไม้บำรุง บำรุงหีแต่เช้าเลยนะคะ งามตลอดเลยจ้าอุ้ยเอ่ยเขาเอาดีแท้ ขอบคุณได้หลายค่ะเอ้ยค่ะ เดี๋ยววันนี้ที่ฉันจะทำน้ำยาป่าปลาดุกนะคะ เออนะคะ ไม่ไม่เอาปลาทูมันเหม็น
หนูทำของหนูตัวหนึ่ง
ปลาทูมันขิว ดิฉันก็เลยไม่ค่อยชอบนะคะ น้ำยา น้ำยาป่า ปลาดุกค่ะปลาดุกมันเนื้อมันหวานดีค่ะ มัน มันไม่ขิวเหมือนปลาทู เนาะ โอ้ my god ใครกูสิเฮีย
นี่ฉันนึกว่าไข่ต้มไก่
นี่ อันนี้ทิ้งได้แล้วแหละเนาะ โอ้เป็นอย่างคือตอกไข่จังซี่เฮ็ดคือจังเด็กอนุอนุบาลเฮ็ดตอกไข่ว่าเป็นนี่แม่กูมือนี้ก็ได้ โอ้ยมือเจ้าเอ๋ย สวัสดีนะคะพระเจ้าขาสวยงามหลายอีหลีค่ะเถียงบ่ได้นะคะหลักฐานมันคาตาอ้า ผู้ใดบอกมูเจ้าแหละค่ะบอกเออตอนนี้นางวีกำลังทำไข่ให้ไอสติ๊กก่อนนะคะเดี๋ยวนางวีจะทำของตัวเองทีหลังค่ะแล้วก็จะทำขนมจีนนะคะพระเจ้าค่ะ อีหลีเด้ มักปลาดุกค่ะหนาคือปลาดุกพร้อม <laughs> นางบีมากเออ สวยงามจริงๆสามีก็หล่อจริงๆว้าวดีว้าวดีจังซี่นะคะเดี๋ยวคอยเออเนี่ยแดดออกแล้วเราคงจะได้ปลูกตอนฝนตกฝนตกปุ๊บเดี๋ยวพี่จะพามึงวิ่งออกไปกลางฝนเลยนะวันเนี้ย อุ้ยอย่าฮู้ทอ มึงสิฮู้เฮ็ดหยังคือมายืนฮู้อยู่จังซี่ เอ้ยเนาะอันนี้เดี๋ยวจะเอาไปขึ้นกระทะให้ไอ้สติ๊กก่อนนะคะป้าดเปลือกไข่ขึ้นหลายแถบเป็นไข่อันนี้คือแตก สวัสดีไปไหนมา ทักทายเด็กน้อยค่ะ นะคะ มึงมาบดีกับกูมึงมาหากูเฮ็ดหยัง บ่บอกมึงดอกมึงสิเอาเงินกู
Sunglasses and buy.
อีหยังกูเว้าเล่นซื่อๆกูเว้าเล่นซื่อๆ
Hey, cool.
กูเว้าเล่นซื่อๆมึงไปเอาไมโครโฟนมาไป
You look like
ไป ไปเอาไมโครโฟนมา เออ
I see you in a window.
มึงเห็นกูว่าไอ้หยังสติ๊กบอกว่าเห็นนางบีอยู่ในหน้าต่างมึงเห็นกูว่าอะไรกูไม่ได้ว่าอะไรเลยจับปาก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  นี่เห็นบ่สเลยกับสเลยตอนมันยางออกมาเนี่ยมันก็เลยหูสับว่าเงินเขาบัญชีกูหลายมือนี่ ว่าเงินเขาบัญชีกูตั้งแต่เสาสองล้านสี่ ซุ่มหีตีนี่ก็ได้ เออเขาโอนค่าสินค้ามาเบอร์นี้ซ้ำสิฮอดคำก็ได้หลายเติบอยู่ดอกค่ะ อย่าบอก บ่ต้องบางเทื่อบางเรื่องก็บ่ต้องให้มันหู เข้าใจบ่ บ่ต้องให้มันหู เอาพื้นเงินน่ะเขาเป็นซีแมนซุมือ เด้อแต่ก็ดีใจซุมือนั่นแหละค่ะ มาแล้วมาแล้วจะเผาเอาจะเผาเอาจะเผาอย่างเด้อ
What?
อีหยัง
ตังให้กู
ใส่ไมโครโฟนเด้เปิด เปิดไหม
You asked my account number this morning.
สติ๊กกูก็ว่าเล่นว่าหัวไปยังสั่นแหละ
แล้วมึงบอกว่าอะไร in that time?
กูบ่ว่าเล่นตอนนั้นกูเครียดเนาะตอนนี้กูเศร้าเครียดแล้วกูก็บ่ให้ตัวเนาะ
กูมึงเครียด so you ask my account number.
เออ
Okay.
โอเคยัง
Okay, <laughs> we make you เครียด then.
เสียเด็กกูเครียด บักฮามึงนี่ ผมสวยมากใส่ครีมหมักผมน้องบีเอาอีหลีได้เอ้ย
You look like uh,
อะไรไอสติ๊กบอกว่านางบีเหมือน
Ariana Grande. Huh?
โอ๊ยผัวพูดดีอ่ะ ผัวพูดดีอ่ะ my god
What you say? What is?
He say you you say very nice word today.
เออ
You so
yes
เออ
the best husband in the
ว้าวว้าวดีหลายผัวว้าวดีมือนี
อันนี้แบงกูอันนี้แบงกู
้ แบ่งเงี้ย
แบงนั่นแบงกู
เลขบัญชี
เล็กเออ
โอ้สติ๊กเดี๋ยวรอเขาเดี๋ยวรออันลูกค้าซื้อของอีกก่อนนี่เดี๋ยวเขาสิโอนมาอีกเมื่อนี้เดี๋ยวเดี๋ยวรอเดี๋ยวรออีกยอดหนึ่งแปดแสน ขั้น
You will give me pet
บอย I wait another transfer รออีกยอดหนึ่งแปดแสนยอดแปดแสนเข้าเนี่ยเดี๋ยวให้ไอสติ๊กไปเลย
ให้กู How many?
สองเปอร์เซ็นต์
What the heck? <laughs> Song percent. I thought you will say song sen at least.
เอายอดยอดนะคะรอยอดแปดแสนเข้าอีกเดี๋ยวให้ไปเลย ให้ไอสติ๊กไปสอง
สอง percent is หมื่นสอง
สองเปอร์เซ็นต์
หมื่นสอง
หมื่นสองเท่านั้นแหละ
No! มึงบอกสองแสน
กูเอาไปซ้ำนั่น กูบ่ได้บอกสองแสนดอก กูว่าบอกกูบอกมึงสองแสนแต่หึงบักฮามึง กูบอกว่าสิให้มึงสองเปอร์เซ็นต์เออเอา อย่าว่า เดี๋ยวมันเข่าเข้าเจ้าโอนมาแล้ว
I'm hungry there.
หิว หิวหยัง
เออ หิว
หิวหยัง
หิวเมีย
ว้า
หิว Ariana.
หิวเมีย
But she taller than you, I think, no?
No, she just one hundred fifty-three.
How you know?
Go check.
Really?
เออ
Oh my God. เมียกูเป็น Ariana Grande
กูสูงกว่าเขาอยู่
What?
I'm taller than her อยู่ เออ นี่ไข่ไอสติ๊กได้แล้วค่ะ เห็นบอ บอมี่ยังเกิดขึ้นวันนี้
Yeah, you look like her.
I'm just kidding มึงหันบอกว่าเงินเขาสองล้านสี่กูเว่าเล่นซื่อๆดอเด้อไอสติ๊กเด้อมุสูนะถ้าเกิดว่าผู้ใดแบบว่าว่าบ่ดีหรือว่าพากันว่าฮอดเงินสองล้านสี่นะสิถึกทุบ
มึงก็เอง
อีหยังบ่ได้บอกอีหยังได้ล่ะ
มึงบอกรักกูลงกู
บ่บ่ได้บอกอีหยังได้ล่ะบ่ได้บอกอีหยังเลยอ้ายเสยๆก็บอกว่าโอ้ยจังแม่นไข่นี่หอมอีหลีไข่นี่หอมอีหลีว่าจังซี่เข้าใจบ่เออ อันนี้ไข่ผู้ใดนี่
Yeah, you look like her.
ป้าดไอสติ๊กว่านังบีคือนางอันนี้ซื้อไว้อย่างก็
เอเลน่า
อาอาอาเรียนา
Mm.
อาเรียนา
You don't know her?
เออหูอยู่แต่ว่าบ่ฮู้จักอ่านซื้อเขาบ่เคยถือนี่ไข่ไอสติ๊กนะคะ พี่ก็ชอบติดตามหนูมาตลอดขอบคุณมากๆเลยนะคะ บรรยากาศดีน่ากินเมีย
เดี๋ยวเห็นบ่
เห็นบ่
คือนางบี
อะเด้
อ้าว
สามีบักสติ๊ก
เอ๊ะคือเมียกู
คือเมียมึงแหละทรีทเมนต์หมักผมเด้อมุเจ้าขาใครที่อยากได้ผมสวยผมผมสลวยผมเงางามนะคะมุเจ้าขาต้องทรีทเมนต์หมักผมนางบีค่ะ เงางามสวยสลวยนุ่มนวลนะคะ บอกเลยค่ะ ผมแตกปงแตกปลายหายหมดค่ะนางบีกล้าการันตี
เดี๋ยว
กล้าการันตีเลยนะคะ ว่า ผมบดีนี่ ไปเบิดค่ะ เอาอีหลีค่ะ นั่งบีกินน้ำเด กินสองหน่วย
มึงกินอะไร
ฮะ
มึงกินอะไรอีก
สิกินสิกินอันนี้ แล้วก็อัน
กินไก่
ซอสเศษให้อยู่ใส่ไปเอาซอสเศษให้ได้สองหน่วย
อันนี้
ฮะ
อันนี้
ไปเอามาสองอันซอสเศษ อันนี้บ่เอานี่ซอสเศษอันนี้บ่เอา
Sausage.
เออ
Have sausage here?
มีมีมี มี สติกนะคะมือเจ้าคำแล้วสิบอกมันว่านักมี อันใดก็นอนก็บอกบ่ได้เจ้าเข้าใจบอกเบาไปแล้วมันสิเป็นเรื่องยาวแล้วค่อยสิมาได้มันสิขอสุดแบง
Mm.
ทิมพริกทิมเกลือ ไอ้ฝรั่ง
How many you want?
เอียงทิมพริกทิมเกลือจิ้มไอ้ฝรั่งนี่ทีโอ้ทิมพริกทิมเกลือจิ้ม จิ้มเห็นอย่างไอ้ไอ้สติกตีกระดอเจ้าบ่มักไปไอ้
มึงกิน sausage? กิน sausage ให้กู
นี่ บอ I will buy sell you want
Yeah.
มึงน่ะ
I want one.
กูบ่เชื่อดอกมึงอยากได้อันนึงกูสิเอา
Enough!
No, be maybe someone want some too.
Uh.
อีเจเน็ตสิกินน้ำ
Janet? No.
เจเน็ตก็สิกินสั้นกูก็ต้มเบิด ละ
If Janet eat, then Elo eat, Dola, Paula,
เออ
Penda.
เจเน็ตมี baby
No, she she not tough, baby.
ที่ให้นมลูก
No.
แป๊บหนึ่งนะคะเฮ็ด sausage ก่อนข้าวหนึ่ง
Hi Dola. เดี๋ยวมาหาดีมานี่
อีโดล่ามึงอย่าสลอมานะอีโดล่ากูจะทุบหน้ามึงนะ
มากินฮอทดอกมานี่
สวัสดีค่ะพระเจ้าขามาเด้อเออแดดกูบอกแล้วว่ามึงอ่ะมึงหัก
ไอซิติกซีกับอารีนากันเด
ยาสีเวาสี
Yes?
No, we not gonna talk about เซิง today.
I talk.
ไปต้มกาแฟให้กูแน่
กูว่าผู้เดียว
บักสติกสิเว่าผู้เดียวกูบ่เว้านำถ้าเกิดว่าใครอยากเซิงเว้ากับไอ้สติกนางบีไม่พูด
I want eat my egg, okay บ่กูสิกิน
นางบีไม่พูดค่ะ มึงก็ทากินพร้อมกูก็ได้แหละ
You will go You will go eat inside?
โอ้กินก็สิกินก้อนกู
I I go
บ่ค่อยสิถาก กู
I go fix the table then.
ฉันสิไปกินไข่กันเยอะว่าฉันหอดบ่ค่อยสิถากู ที่กูเฮ็ดให้กูตื่นขึ้นมาแต่งหน้าสวยถาล้อให้ถาล้อเฮ็ดกับข้าวให้ผัวผัวน่ะเฮ็ดกับข้าวให้ผัวต้องแต่งตัวดีปานนี้ติบ่ได้ดอกค่ะ
มาเหนียว
บ่สั่นกับข้าวมันก็สิบ่แซ่บ <laughs> ใช่หรือเปล่าอู้นะคะคุณเจ้าค่ะ
อันมา
นี่นางวีจะทำเป็นรูปนี้ค่ะ
It's like for the kid, yeah?
เออ กูเฮ็ดให้มึงก็ได้แหละไอสติ๊ก
ให้ผู้ใดนางบีนางบีเฮ็ดไก่ให้ลูก
ให้ลูกผู้ใด เออนี่เฮ็ดจังซี่
นางบีฉลาด
ฉลาดหลายแหละกูไม่ได้โง่ของมึง
Oh my God, I'm so new now. Go inside, yeah, Lolo?
ไปไปไป ห้อนมา
Oh my God, what you doing?
เอาซ่อนให้ไปให้กูน้ำ เอาไปข้างในค่ะชงไปข้างในค่ะ มึงบอกเอาซ่อนให้กู ฮะสติ๊ก
What?
มึงบอกเอาซ่อนให้กู
No.
ไปข้างในก่อน เอาของออกจากโต๊ะเนี่ย มันปีดโพด มันเยอะไป ไอ้สติ๊กถอยไปอีกมันปีดโพด มันเยอะไป ไอ้สติ๊กถอยไปอีก
Hmm?
กาแฟนางบี กินแล้วดีกินแล้วผัวซี่ผัวเซิง งึกงะงึกงะงึกงะอยู่ยังซี่แหละ ถอยอีกถอยถอยอีก move มึงมาอยู่อยู่ข้างหน้านี่มาเดี๋ยวกูไปเมี่ยนเอง
Why you not put it straight?
มึงเฮ็ดบ่เป็นดอกเวลากูเฮ็ดอีหยังให้เบิ่งมึงก็
Why you
แหกขี้หูขี้ตาเบิ่งแน่บักฮามึง
Why you not do the nice face for me?
Because you never like it. มึงบ่มัก
No?
ฉะนั้นกูก็บ่จำเป็นต้องเฮ็ดให้มึง
เป็นหยังมึง
สิแตก
บ่มีรูปหน้าอยู่ไกลกู
รูปหน้าอีหยัง
How you do?
รูปหน้าหยัง
เดียนสิบ่
บ่ต้องไปเฮ็ดของกู
Put the nose.
อูสติ๊กนี่เฮ็ดไปทั่วเทศทั่วแดนหลาย กูว่าละตัวมึงอยากกิน เอาสิแตกไปสนะกูสิกินกับมือก็ได้กูกินอยู่
No, monkey. It's your guy.
I ask you to กิน the sauce บ่ได้ให้กินไข่ บางทีสมองก็หูจะคิดเนี่ย You have to think about that มึงหูจะคิด
ใช่
What
<laughs> No.
มึงว่าอย่างกู
กูบอกว่า เอาอย่าน้ำ
อืมอย่าเห็นแหง บ่มัก บ่มักผัวคือมึงบอกง่ายๆ
Okay, fine. Let me eat my kai there.
เอาไป เลย กูกินกาแฟกูก่อน มึงก็บอกว่ามึงมูเจ้าหาจำได้ไหมคะบักสติ๊กบอกว่าจะกินซอสเศษแค่อันเดียว มันบอกว่ามันจะกินซอสเศษแค่อันเดียวค่ะมันจะกินฮอทดอกแค่อันเดียว
Hmm?
ตอนนี้มึงกินไปสองแล้ว
Really? No, หนึ่ง อันนี้หนึ่ง
ตอนนี้กินไปสองแล้วหนึ่งเมมึงอยู่ไฉ ว้าวอีหยังเนี่ยบ่เคยบ่เคยตรง
อืม เบิ่งไก่กู
อีหยัง
บ่น่ารัก
พี่ขอซอสเหลืองหน่อยจ้ะกินกาแฟก่อนเศร้าเว้าค่ะมุเจ้าค่ะเอาศูนย์ไหนขอซิมซิมหน่อยเดียวว่าสั้นจ้าเอาผู้ใดได้เบิ้งนะคะสองวันที่แล้ว
Yes, because your ahan is seb there.
พวนะย่องกินค่ะบอกว่าอาหารนางบีแซ่บว่าสั่นมีการย่องกินมีการย่องกินเนาะแต่ว่าห้ามบอกนะว่าวันนี้นางบีรับเงินตั้งแต่เช้านะนางบีบอกทุกคนนะคะแต่ยกเว้นบักคนที่นั่งอยู่ข้างๆนี้นะคะฉันไม่บอกค่ะบอกว่าได้ค่ะบอกว่า
ไม่บอกยัง
อีหยัง
มึงมีตังค์ให้กู
บ่ได้มีเงินอยู่ใส่ดอกไอสติ๊กเว้าเล่นซื่อๆเว้าเล่นซื่อๆค่ะพระเจ้าค่ะนางบีพวกเจ้าต้องบอกว่านางบีเว้าเล่นเด้อเข้าใจบอก
มึงบอกยัง
บอกว่า
มึงบอกรักกูหลงกู
แม้นบอกว่ารักกูหลงกูรักไอสติ๊กหลงไอสติ๊กรักไอสติ๊กหลงไอสติ๊กนะคะมือเจ้าขาชนแก้วกันค่ะชนแก้วเอ้าเออคือสวยขึ้นทุกวันสวยขึ้นอีหลีต้องลาบหมูใช่ค่ะพี่ว่าเลยก็ได้อยากกินเนาะลาบหมูเนาะอายเนาะอืมอยากกินเนาะอายเนาะ
อืม
You can eat but you go cook for me.
No, I'm kidding.
แล้วมึงก็ไม่ต้องมาหอมกูด้วยกูไม่ชอบเวลาอาหารอยู่ในปากแล้วติดปากแล้วก็มาหอมกูกูบ่มัก Don't I not like it I telling you กูไม่ชอบที่แตกอันนั้นที่แตกอันนี้นะคะแล้วก็สิมาหอมกูบ่ต้องเฮ็ดจังซี่กูบ่มัก
I never do that.
อืออือ
When I am Mungle, we not eat in that time.
อืออือ
No.
บักสติกเฮ็ดตลอดเฮ็ดประจำเอามือมึงลงไปคิ้วกูทีนึงอย่าเฮ็ดกูกินข้าวกูหอนหวย
God, you like Ariana เด้กูชอบ
คือผู้ใดก็สร้าง
กูมีเมียใหม่เป็นอารีนา
หนี
มึงบอกกิน
ของหมากูไว้ให้หมากินไว้ให้เจเน็ตกิน
ให้กู
อ๋อสวัสดีค่ะบ่มักบักสติกห้างเทือว่าอีหลีค่ะอันนี้เอาไปกินไปกูบ่มักว่ะซอสอะไรไม่รู้เนี่ยเปรี้ยว
เพียว
ๆซอสบักเขือเทศ
Careful, this go everywhere.
บ่มักบ่มักกินใส่ซื่อๆแหละนึงหัน
So why you put then if you don't?
ใส่ให้มันโกโก้
Oh my God, look what you do to the eye.
เอาสติ๊กแล้วมึงจะไม่ให้กูสับกินหรอมึงจะให้กูเก็บไว้อยู่ทั้งจานจังสี่บ่
Hmm? They stand up now.
อะไรลูก มาน้อยห้องให้
เจเน็ตมานี่เลย
อืม บอกว่านั่งมีเจาะตาเจาะไข่ดาววะสัน แล้วสิบ่ให้กูเจาะไข่ดาวได้ยังไงสิให้กูเก็บไว้สันติ
I take this card.
เอาอีหลีเด้ฮะลังเทือก็บ่เข้าใจบักสติกเด้ สิให้กินจังใดวะ กินทิพย์อิ่มทิพย์แบบนี้เหรอคะ บอก ใส่น้ำกินบ่เอาน้ำกินมาให้แน่หรือ หักไอสติ๊กเด้อ
ระวังเด้อ มึงหักกู กูรู้หลาย
อู้กูรอหลายมาสันอู้บักรอหลาย
มึง <laughs> มึงบอกกู
บักรอหลาย
มึงบอกกูเป็นโหล
เพิ่นรอ
เป็นโหล
บักเป็นรอรอว่าสัน
ผู้ใดว่าจังซี่
เขาบอกกับหมาเขาไม่ได้บอกกับมึง กูรอหลายว่าสันที่สั่งกล้าเว้าเนาะว่าเจ้าของรอหลาย
No มึงบอกกู
กูบอกมึงมาอย่างเอา
When you want the tongue.
มึงจะสิมาเป่าหูกูหัวกู
Because you have something.
มึงสิมาเป่าให้อย่างเอามาเดี๋ยวขันขันกูเป่ามึงสิแหละขันมึงนั่งอยู่จังสิแหละมักเป่า
I not do hard like that.
นางเป่าจังสิเป่า หันมาอีกทีนึงก็ลงก็ถามแม่งอย่างเบิดมือหอดเบิดคำ
No. กูเป่านิดหน่อยจังสิ
เออกูก็สิเป่าเพื่อน้อยๆขึ้นกัน จังสิ
My God มีน้ำลายมึงอยู่นะกู
เออ แล้วมึงมาคิดติเวลามึงเป่าน้ำลายมึงกับมาอยู่หนากูคือกัน มึงมาคิดติ
I really ปวดหัว now.
ปวดหัวก็ไปนอนไป
ไปนั่นกับกู มึงไปนั่นกับกู
บอบอ เป็นอย่างต้องมาสวนกูขึ้นไปนอนสติ๊ก
I not want to know I ปวดหัว
ปวดหัวก็ไปเล่ดาวไปไปนอนไปนอนไปไปไปนวดผุนผุนโต๊ะนวดเก้าอี้นวดก็ซื้อมาให้ไป
I will นวด นวด มึงนวดให้กู
กูซื้อเก้าอี้นวดมาไว้หาสิแตกยังคันสิให้กูนวดให้นะบักฮามึง
มึงชื่อว่าอีนวด
เก้าอี้นวด
อีอีนวด
สิให้กูนวดให้ว่าสั้นเก้าอี้นวดว่ามี
โซฟานวด
สมเจ้าของวันรอแม่นค่ะเอ้ยบักสติก
อีเห็บนี่มึงเป็นอีเห็บใหญ่
อืมมึงบักค่อยเสียก
อีเห็บน้อย Yes กูบ่เคยเสียก
มึงว่ามึงเอิ้นกูว่าจังได
No กูบ่ว่ากูบ่เป็นเคยเสียก
มึงเอิ้นกูว่าจังได
เคยน้อย
มึง
เออเคยบ้าน
บ่มึงเอิ้นกูว่าจังได
อีหยัง
มึงเอิ้นกูว่าจังไดนึงหั่น
อันมึงเลย
เออ
อีเห็บนี่
มึงเอิ้นกูว่าอีเห็บ
อีเห็บใหญ่
มึงเอิ้นกูว่าอีเห็บใหญ่
มึงดูดก้อย
ดูดโคย
เห็บเห็บชอบดูดเลือดมา
เห็บมักดูดเลือดหมา
มึงมักดูดก้อยกับตังกู เออ เออ กูเอิ้นมึงเลยเห็บ Yes
อ้า
นางบีมักดูดก้อยกับตังไอซีที ดูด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 คือเห็บดูดเลือดเด้ เออ
อ่าดีแล้ว ดีแล้ว
ยังดีแล้ว
ที่มีเมียมักดูดโคยนะ
ฮะ
เออดีแล้ว that you have เมียมักดูดโค ย
Yes, but you do my tongue.
ก็ต้องดูดโคยเสร็จก็ต้องดูดตังด้วยสิมันก็ถึกแล้วได้ล่ะ
I want you do to me, but not do my tongue.
บ่ได้ดอกมันต้องดูดเบิดสุสิ่งสุอย่าง
I want you do my koi, but not my tongue. อยากมึงเลยดูดก้อยบ่ดูดตัง
บ่ได้ดอกมันเป็น signature ของผู้เป็นเมีย <laughs> เว้ย มาค่ะกินน้ำกัน
Yeah. Every time you do my koi, you get tongue from กูเด้
แมน อันนี้กระดิ่งอย่างนี้
หืม
อันนี้กระดิ่งกระดิ่งเอิญอย่าง
Sing bell.
เซิงเบลนะคะอันนี้กระดิ่ง เมาดูกระดิ่ง
When when I want to sing กูเฮ็ดจังซี่
ตอนที่ไอสติกอยากเซิงไอสติกเห็นอย่างนี้ กดกระดิ่งอันนี้เขาเรียกว่ากระดิ่งเรียกกระดอนะคะ จังซี่สำหรับโก กระดิ่งเรียกกระดอ
When when I want นางบีดูดกูกูเฮ็ดจังซี่
โอเคเทื่อ หนึ่ง
When I want to sing กูเฮ็ดจังซี่ Huh?
ว้ายปกติบอกว่าเวลาเวลาต้องการที่จะให้เนี่ย เวลาต้องการเอียงก็
นางบีดูดก้อย ไอซีทีเฮ็ดจังซี่
โอเคหนึ่งครั้ง
When I want to sing
ตอนที่ไอสติ๊กอยากจะซึม
เฮ็ดจังซี่
เรียกแบบรัวๆเออโอเคเข้าใจอยู่ส้นแก้วค่ะมุเจ้าขาหอมแซบกาแฟกับโกโก้
หืม เอามา
อย่าสิทับแต่ผมกูหลายกู เจ็บ
I bought, oh my god.
ปวดหัวอุ้ยสติ๊กต้องไปโรงพยาบาลแล้วได้ดิป้าไปแพ้พาพาไปโรงพยาบาลปะพาไปโรงพยาบาลเด้อ
No!
พาไปโรงพยาบาล
บ่อยากไป
ว่าแม่นมึงเป็นไข้บ่นี่
มีโควิด
ตายซะเนาะตายซะเนาะตายซะเนาะบอกหามึง
What?
เอาบอกว่าไอ้สติ๊กต้องหายต้องหาย บอกว่าไอ้สติ๊กต้องหาย
Oh, your poem is going mine eh?
โอ้บ่ไปดอกมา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 เดี๋ยวน้องสิพาไปโรงพยาบาลเร็วๆหันมาหันมาพี่หันมาพี่ โอ้โอ้โอ้
นวดนี่
เออเออเดี๋ยวนวดให้เดี๋ยวนวดให้
Ini?
นวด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 อยู่
No, with this money.
ตายซะเนาะ
Do the
ตายซะเนาะ
Like this.
วู้
เออ
ตายแท้ๆนะตายแท้ๆนะงานนี่กรมธรรม์มึงหลายเล่มอยู่เด้อกรมธรรม์มึงหลายเล่มอยู่เด้อตายมานี่กูได้เงินเป็นร้อยล้านพุ่นเด้อ
เอ๊ะมึงบ่เอียง
ฮะ อีหยัง
You were body.
บอกว่าสิพาไอ้สติ๊กไปโรงพยาบาลเด้อว่าจัง ซี
No, you talk about the tongue.
่ ว่าตังอีหยังก็บอกว่าสิพาไอ้สติ๊กไปโรงพยาบ าล
You will get tongue fromกู
บอไม่ได้สิอยากได้เงินประกันฮอดปานนั่นดอกป้าป้าเดี๋ยวพาไป
Can I go?
เออ
Where?
พาไปเช็คคุณหมอ
No, I go there. Inuit. I go กับ Inuit.
ไปนวด
Inuit.
เก้าอี้นวด เก้าอี้บ่แม่นอีนวดเก้าอี้
เก้า เก้า Inuit.
เออ เก้าอี้นวด
What?
ไปไป
มึงเฮ็ดอิหยัง
ไปไปไปนวดไปไปเอามามา
กดกูก่อน
ฮะ
กดกูก่อน
หักไอเด้อ
Eh? Why I feel your back is moving there?
บอกได้บอกอีหยังดอก บักสติ๊กบอกว่านางบีพูดนางบีไม่ได้พูดอะไรเลย
Come on, I really hurt my neck.
โอเค โอเค so why you have your ค่อยแข็ง
My car is broken. It's here.
เออเออเออบ่แข็งบ่แข็ง
Got cool.
อีหยังมึงจะไปเปิดโทรศัพท์ทำไม
เร็วๆไปที่อย่างนี้
อีหยัง
Maybe it's late a bit.
เดี๋ยวนางบีกินก่อนค่ะ
กูหูมึงโวบอดี้กับกู Because you move so much, like you talk with someone.
บอบ่ได้บอกอีหยังได้ล่ะก็แค่แบบว่าโอ้บางทีกูเจ็บนี่มองนี้บ่ได้ว่าอหยังหนังเซิงเบลอมคุย
เร็วๆดูดดูดหัวโกย
โอเคกระดิ่งหนึ่งครั้ง
เร็วๆ
โอเคได้ค่ะขึ้นห้องค่ะเจ้านาย
ไลฟ์สดเสร็จแล้วไปวันที่นั้น Oh my god เอามัดกินให้กู
มันฮ้อน
Why you laugh?
ก็หัวมึง ไปไปบักหลาไปนวดไปเดี๋ยวกูสิไปไล่ TikTok ดีกว่าว่ะ
You will do TikTok?
เออไปไล่ เดี๋ยว TikTok ทิ้ง
TikTok here.
TikTok กูไปบอกไปทั่วทิพย์ทั่วแดนแล้วเนาะเช้า TikTok กูเนาะ
I go with Inward.
ฮะจะไป เก้าอี้นวดโอเคได้เลย
I go ไปหา Inward.